ป่วยไม่มีสาเหตุ ไปโรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เห็นนั่นคือ สายใยแห่งกรรม มันเล่นเราแล้ว ระยะเวลาแห่งกรรม มันเวียนว่ายตายเกิด ทุกลมหายใจเข้าออกมนุษย์สัตว์วิญญาณนั่นนะ ในนั่นก็มีเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยถ้ามันมีนะ <laughs> ถ้ามันขึ้นมาจากข้างล่างก็ หรือไม่ก็มันไปจากมนุษย์เนี่ยไปภูมิที่เดือดร้อนเนี่ย เราไปเจอมันพอดีมันมันก็เล่นเราล่ะ
ครับ
<laughs> เราต้องสวดมนต์ไว้ หลวงพ่อท่านบอกให้สวดมนต์ไว้หลวงพ่อท่านขู่ไว้เมื่อก่อนเนี่ย เองปาณาติบาตเยอะนะ เองจะห่างจากพระนะท่านบอก เราก็เชื่อท่านเนี่ย
ครับ
เพราะเด็กๆเราก็อุบัติเหตุประจำไง เออน่าจะจริงว่าหลวงพ่อ <laughs> ก็เลยไม่ห่างจากพระ ดีอย่างเงี้ย ที่จริงเจ้ากรรมนายเวรมันดีนะสุ
ดียังไงครับ
เอ้าถ้ามันไม่มีมันมาเล่นเราไม่เจ็บปวดเราจะรู้มันเจ็บปวดเป็นยังไง
อ๋อ ความเจ็บปวด
ขอบคุณมันด้วย แต่อย่าไปทำใหม่นะ <laughs> ทำใหม่เดี๋ยวมันไปข้างหน้าโน่น